รายการคนสำคัญของทัพไทย วันนี้เสนอ ตอน สาวไทยสุดแกร่งสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ เซาท์ซูดาน เป็นเรื่องของร้อยโทหญิงอารีรักษ์ รักศรีทอง หรือว่าน้องเอิงเอยกำลังพลของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ปัจจุบันได้อาสาไปปฏิบัติหน้าที่นายทหารประสานงาน หัวหน้ากิจการพลเรือน และหัวหน้าชุดเกษตรทฤษฎีใหม่ ของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน เราไปรับฟังแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอกล้าออกไปปฏิบัติภารกิจนี้เคียงบ่าเคียงไหล่กับนายทหารชายในต่างประเทศกันค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงนะคะแรงบันดาลใจก็อาจจะจุดกำเนิดจาก ที่หมวดนะคะจบเกษตรมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็คิดว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งแบบมันมี challenge ที่จะมาดูวัฒนธรรมมาดูเขาเรียกว่าความแตกต่างดูทั้งสภาพดินอากาศน้ำรู้สึกว่ามันเป็นการ challenge ที่เราจะใช้ความรู้ที่เรามีนะคะมาให้เกิดประโยชน์กับที่นี่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆค่ะในการที่จะมาปฏิบัติงานในภารกิจนี้ค่ะ
เรื่องราวของร้อยโทหญิงอารีรักษ์สามารถจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับกำลังพลทั้งชายและหญิง ที่มีความกล้าหาญชอบท้าทายในทางที่ถูกที่ควรและเป็นประโยชน์ โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มี พัฒนาตนเองและช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชาวเซาท์ซูดาน ถือเป็นพลังจากคนตัวเล็กๆ ที่มีส่วนช่วยผลักดันสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกใบใหญ่ของเรานั่นเอง